สวัสดีครับ วันนี้ทิดแดนมีข่าวดีจะเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือสถิติผลการออกสลากรางวัลที่หนึ่งย้อนหลังนะครับ ห้า ปีนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด งวดนะครับ เรามาดูกันเลยอ่าวันที่หนึ่งกันยานะครับ เลขที่ออกคือ หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สิบหก สิงหา ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่ง สิงหา เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง สิบหก กรกฎาคม ห้าห้าหกเจ็ดสองห้า หนึ่ง กรกฎาคม เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด สิบหก มิถุนา หกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง หนึ่ง มิถุนา สองเก้าสองเก้าสองเจ็ด สิบหก พฤษภา หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้า สอง พฤษภา ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง สิบหก เมษา หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด หนึ่ง เมษา สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์ สิบหก มีนา แปดเก้าศูนย์สี่สองสอง หนึ่ง มีนา แปดสามห้า ห้าสามแปด สิบหก กุมภา สี่สองสี่หกศูนย์สาม หนึ่ง กุมภา เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด สิบเจ็ด มกรา สามแปดสี่สามเก้าห้า จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อไปเรากลับไปย้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สามสิบ ธันวา แปดศูนย์สามหกสองแปด สิบหก ธันวา สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม หนึ่ง ธันวา หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ สิบหก พฤศจิกา เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง หนึ่ง พฤศจิกา ห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สิบหก ตุลา สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่ง ตุลา แปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม สิบหก กันยา สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม หนึ่ง กันยา เก้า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 เจ็ด สิบหก สิงหา เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สิงหา ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง สิบหก กรกฎาคม แปดเจ็ดสามสองแปดหก หนึ่ง กรกฎาคม สามสี่เจ็ดสองห้าแปด สิบหก มิถุนา ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด หนึ่ง มิถุนา แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่ง เมษา ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้า สิบหก มีนา ห้าศูนย์ส สาม สี่สี่หก หนึ่ง มีนา แปดเจ็ดห้า เก้าสามแปด สิบหก กุมภา เจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม หนึ่ง กุมภา ห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด สิบเจ็ด มกรา สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ ต่อไปเรามาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สถิติของลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ สามสิบ ธันวา ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง สิบหก ธันวา ห้าสองเก้า เก้าสองสี่ หนึ่ง ธันวา สี่ห้าสาม ห้าสองสอง สิบหก พฤศจิกา ศูนย์หนึ่งเจ็ด สองสองสาม หนึ่ง พฤศจิกา เก้าหกเจ็ด สามเจ็ดห้า สิบหก ตุลา แปดหนึ่งสอง ห้าหกสี่ หนึ่ง ตุลา หกเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด สิบหก กันยา สามสี่ศูนย์ สามแปดแปด หนึ่ง กันยา เจ็ดเก้าแปด เจ็ดแปดเจ็ด สิบหก สิงหา เจ็ดเจ็ดห้า สี่เจ็ดหก หนึ่ง สิงหา สามแปดเจ็ด ศูนย์ศูนย์หก สิบห้า กรกฎาคม สามหกเก้า เจ็ดหกห้า หนึ่ง กรกฎาคม เก้าสี่สาม หกสี่เจ็ด สิบหก มิถุนา หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์ห้าห้า หนึ่ง มิถุนา ห้าหนึ่งหก สี่หกหนึ่ง สิบหก พฤษภา เก้าหกสอง ห้าสองเก้า สอง พฤษภา ศูนย์หกหนึ่ง สามสองสี่ สิบหก เมษา ห้าเจ็ดศูนย์ สามหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เมษา หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดหกเจ็ด สิบหก มีนา เจ็ดสองสี่ หกสองแปด หนึ่ง มีนา สามสี่ห้า หกห้าศูนย์ สิบหก กุมภา ศูนย์เจ็ดสี่ แปดสองสี่ หนึ่ง กุมภา เก้าหกเจ็ด หนึ่งสามสี่ สิบเจ็ด มกรา หนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ไปต่อกันด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เริ่มเรามาเริ่มต้นกันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ เลขที่ออก เจ็ดสามห้า แปดหกเจ็ด สิบหก ธันวา สามห้าหก ห้าหกสี่ หนึ่ง ธันวา ศูนย์สองหนึ่ง แปดสี่ศูนย์ สิบหก พฤศจิกา เก้าแปดเก้า เก้าศูนย์สาม หนึ่ง พฤศจิกา หนึ่งสี่เก้า แปดสี่ศูนย์ สิบหก ตุลา สองศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่งห้า หนึ่ง ตุลา สี่ห้าสอง หกสี่สาม สิบหก กันยา หนึ่งสี่เก้า เจ็ดหกศูนย์ หนึ่ง กันยา เจ็ดสามสี่ ห้าหนึ่งศูนย์ สิบหก สิงหา ห้าแปดหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่ง สิงหา สามแปดหก หกศูนย์สอง สิบหก กรกฎาคม ห้าเก้าหก สามสองสี่ หนึ่ง กรกฎาคม เก้าหกสาม หกสองสาม สิบหก มิถุนา สองสองสาม หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่ง มิถุนา เก้าแปดแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด สิบหก พฤษภา ศูนย์เจ็ดห้า หกสองเก้า สอง พฤษภา สองสี่แปด ศูนย์สามแปด สิบหก เมษา เจ็ดสามเก้า สองสองเก้า หนึ่ง เมษา สี่หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ดสาม สิบหก มีนา สองหนึ่งแปด ห้าห้าเก้า สอง มีนา เจ็ดห้าเก้า สี่หนึ่งห้า สิบหก กุมภา สามศูนย์เก้า เก้าหนึ่งห้า หนึ่ง กุมภา ศูนย์สองเก้า แปดห้าสาม สิบเจ็ด มกรา สองศูนย์สาม แปดสองสาม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรามาเริ่มต้นกันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ สิบหก ธันวา เก้าห้าห้า ห้าเก้าหก หนึ่ง ธันวา สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ห้า สิบหก พฤศจิกา สองเก้าสอง สามเก้าหนึ่ง หนึ่ง พฤศจิกา ห้าสามสาม เจ็ดสองหก สิบหก ตุลา สี่หนึ่งสาม สี่เก้าสี่ หนึ่ง ตุลา แปดแปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่ สิบหก กันยา หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สาม หนึ่ง กันยา หนึ่งสี่สาม สองสองสี่ สิบหก สิงหา เจ็ดหนึ่งสาม สี่สามหนึ่ง หนึ่ง สิงหา เจ็ดห้าหก ห้าหนึ่งเก้า สิบหก กรกฎาคม แปดสองศูนย์ สามสองเจ็ด หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งหนึ่งสอง สามหกศูนย์ สิบหก มิถุนา เก้าสี่สาม หนึ่งสี่สอง หนึ่ง มิถุนา ศูนย์ห้าสาม หกสามศูนย์ สิบหก พฤษภา สี่ห้าสี่ แปดเก้าหนึ่ง สอง พฤษภา ศูนย์ศูนย์แปด หกห้าหก สิบหก เมษา แปดหนึ่งหก เจ็ดสองเก้า หนึ่ง เมษา สามเก้าสอง เจ็ดแปดห้า สิบหก มีนา สองเจ็ดสาม แปดหกสาม หนึ่ง มีนา เก้าเจ็ดแปด สี่ห้าสาม สิบหก กุมภา สองสองเก้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่ง กุมภา ศูนย์ห้าสี่ หกเจ็ดสอง สิบเจ็ด มกรา หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเจ็ด จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เดี๋ยวเราไปย้อนกันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันนะครับ สามสิบ ธันวา สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งสอง สิบหก ธันวา สี่สามห้า สองแปดหก หนึ่ง ธันวา ศูนย์แปดหก ศูนย์หกเก้า สิบหก พฤศจิกา แปดห้าแปด สามแปดสาม หนึ่ง พฤศจิกา เจ็ดแปดห้า สี่สามแปด สิบหก ตุลา ห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด หนึ่ง ตุลา แปดแปดเจ็ด หนึ่งศูนย์สอง สิบหก กันยา สองสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลการออกสลากรางวัลที่หนึ่ง ย้อนหลัง ห้า ปีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด งวดนะครับ ชอบกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้ทิดแดนด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีโชคนะครับ ชอบเลขไหน ก็อย่าลืมซื้อหานะครับ เผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งที่สองติดไม้ติดมือครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย